ยกวิไลวรรณสุรการแสนคำ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี
เออ
นอนนำกันนางตัวเด็กน้อยตัวนอนอยู่นี่เพิ่นว่า
พ้อเพื่อนเก่า แต่ยังจำกันบ่ทันได้
ไปเป็นหน่อยก็เขา
ข้อยก็นอนก็เป็นเด็กน้อยออกจากโรงเรียนใหม่นั่น
อ
อืมื
ม
ชื่อผุว่าติ
ชื่อปูปอปลาสระอุ
ปุ ปุชื่อปุแม่นบ่
จ้า
ชื่อปุอยู่ในยุคอะ <coughs> อยู่ในยุค พ.ศ. สามสิบสองบ่
สามสองแม่นสามห้าบ่โอ้สาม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 สี่นี่ล่ะคันแม่น
เจ้าออกเลยติเฒ่า
มันออกแล้วบ่
เพราะว่าสามสี่ก็มีแฟน
อืม
สามหกก็ได้ลูกผู้แรก
อืม
แสดงว่าลงแล้ว
ลงแล้วเจ้า
เออ
อืม
อีหลี
อยู่ในยุคสามสามเอ็ดสามสอง
พระเอกเก่าเด้นี่
นั่นล่ะตะกี้ก็คือนอดสาธิตเด้โอ้สาธิตจะแม่นเลาดีเนาะ
ยุคสามเอ็ดสามสองน่ะ สามสอง
โอ้ยหยุดเสียงเนี่ยเสียงสาธิตเด้อเดี๋ยว
อืม
<laughs> เมียเจ้าบ่
ขี้ก็ดีขี้แม่น
เว้ยเว้ยเสี่ยว
น้องฉันเป็นน้องแล้ว
โอ้เป็นน้อง
จ้า
แต่ว่าเราเป็นหมู่กันบ่เป็นหยัง
วันงานเทศกาลผ่านมา
ไอ้แหลมข้อย
ลองลำสิริพรให้ฟังกัน
บ่ลำดอกอย่ามาว่าว่า
ลำสู่ฟังจักบาดได้ไหม
บ่บ่บ่
เสียงบ่คือได้แต่พูดบ่ได้
โอ้ยปันเสียงผู้เดียวกันมาเสียงเว้าเนาะ
เอาว่าว่า
ก็บอกว่าน้องสิริพรก็แล้ว
อืม
เอาเออเอิบ
โอ้ได้ออกช่องพอดี
บ่แล้วดอกบ่ลำเนาะ
อ้าวพ่อแม่
อืม
เอา
อืม
คอยผู้สาวอำเภอนางรองใช่ไหมเออขี่ขึ้นเนาะ
เอาลองว่าเบิ่งจักหน่อย
บ่บ่บ่ว่าดอก
เออเนี่ย
หือ
โอ้ยแต่อยากจะบ่อยใจฟังหน่อยเนาะ
คันบ่ว่าบ่รู้เดะ
อืม
ยั่วก็บ่ขึ้นเดี๋ยวมื้อแลงสิเอาหอมเอากระเทียมมาฝาก
โอ
อืม้
ยอหย่างแม่แม่
โอเค
เป็นเสี่ยวกันเดะนี่เรา
อืม
นี่เกิดก่อนปีหนึ่ง
อืมมีความมีความกัน
ปีสวดนะครับ
ปีสวด
อืม
พ.ศ. สิบห้าเราน่ะเกิดวันที่สิบห้ากรกฎา
อ่าเกิดสิบสาม
สิบสามกรกฎา
เอาเจ้าก็เจ้าก็กระดาษดิจ้ะเขาก็กระ
แม่น
เป็นอ้ายสอง
กระดาษ
สิบสามมกราแม่นน่ะ
มื้อ สิบสองสิบสามมกรา
ที่สามมกราคมกรกฎาคม
มกรามกรา
เรานี่เกิด
ต้นปี
สิบห้ากรกฎา
เอ่อสิบสามสิบสามมกรานี่
แต่ว่าผัวเราเป็นอบตนี่บ้านก่อนโตสิมา
ติ อุปาโทคือมีผัวบ่ต่อแต่ว่า
ฟังสองสมัยแล้ว
เออ อืม
อืม
มาแกนแต่หมอลำ
น้องน้องชายสิจ้างเด้อ
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
แล้วก็บอยศิริชัย
อืม
แล้วก็ระเบียบ
อืม
มื้อเดียวสามงานถ้าเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาเว้านำบ่
อืม
เออ
อืม
นี่บ้านอีต้อมเพิ่นสิแจกข้าวนำพ่อเพิ่นเพิ่นเป็นเสี่ยเสี่ยกรรม
อืม
อื
เพิ่นว่าเงินงบจ้างหมอลำนี่ล้านกว่า
ม อืมอืม
เพิ่นสิมาจ้างถ้าเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาบ่
ใส่ปีใด
ฮะ
ใส่ปีใด
ปีใดจะว่างพร้อมกันสามคณะเอามื้อเดียวเบิ่งฟรีบ่ให้
อ๋อ
ว้าย
ติป๊า
จ้าง
สิหมู่ข่อยไปลำจั่งใดบัดทีนี้
ด
เอาที่เลาบ่อึดอยู่กรุงเทพอู้
แม่นสิบ่งานกันปานหยังติบัดนี้
นั่นเด้อ
บ่แม่น
รวมกันเด้อ
โอ้ย
เลา
ได้เสียใจไป
คือคนบ่อึดเงินเลาก็สิเอาเบียร์สดไว้จุดนั้นจุดนี้ยาก็
อืม เออเห็นมันหลังการงานสร้างเลย
เออ
อืม
ตักกินเอาบัดเนี่ย
บ่แล้วก็ไปหยอดมันมีเหยือกหรือสิมักแบบสาวเสิร์ฟ
อืม หรือสิมักแบบเสียบสาย
อืม
ฮ้วยลูกหลาอย่ามาถ่ายแม่เด้อ
อั่น เสียบสายห้อยเข้าน้ำเกลือเล่นบ่
คนขี้ร้ายปานนี้อย่ามาถ่าย
อืมอืม พู้นล่ะรุ่นนั้น
เออมักเมาก็เร่งเอาคือจังว่านี่น้องว่าน่ะ
เด้อลูก
บอกกับเสียงก็คือนะบ่เนาะ
อืม
ชื่อปุ
พ่อครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อปุว่าติ
ตึงกินข้าวตึงไทยป้าธรรมดา
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก
แม่กินบักส้มแม่ก็เลยย่านเสียบ
นี่ไอ้แม่ให้ใจน้อยแหน่
บ่
อืม
บ่ได้เป็น
อย่ามายั่วยั่วได้ก็บ่ขึ้นดอกแม่บ่
เจ้าเกินเกินให้เรา
อืม
เป็นงาน
บ่เกิน
พี่หยุดเกิน
เทศกาล
ได้ก็
ให้เราเท่าเจ้าเกินให้
นั่น
ลำสิริพรครับพี่น้อง
บ่เกินดอก แม่เสี่ยวเจ้าอย่ามาเว้าเจ้าเป็นน้องข้อยก็เอิ้นแม่เสี่ยวคือเก่าบ่ยังหยุดครับอ้ายก็สร้างได้ปีเดียวนะเว้ยเนาะโตน่ะปีเดียวกันกับเรา
เออ
อืม
แล้วมื้อ
ถาม
ว่าแม่น
เฮ้ยมื้อแลงเรา
อืม
ซื้อเบียร์มาสู่กันกินทางหลังบ่
เจ้าเกินสาด เจ้าเกินสาดเธอถึงสาด
ฮะ
ต้อง
ถามอีหลี
ต้องสาธิตให้เลาเบิ่งก่อน
ฮะ
<laughs> เจ้าต้องสาธิตให้เลาเบิ่งก่อน
มื้อแลง
เกินสาธิตเรียกครูไปเท่าเอาเอา
ว่างบ่
มันบ่มี
เนี่ย
มื้อแลง
ครูเดือนมันบ่มีครูสิริพร
อยู่นี่บ่
เออกับครูสิริพรตัวเนาะ
น่ะ น้องสาวโทรแล้วได้ผู้มานำกัน
นั่นเพิ่นท่า
สร้างแล้ว
เอาผู้ใส่แว่นตาเป็นน้องเจ้าติ
น้องผัวน้องผัวเลาเกิดก่อนผัวข้อยข้อยได้ผัวเฒ่าเกิดศูนย์เจ็ด
โอ้
เด้
หกสิบปีปีนี้ข้อย
อืมๆ
เออ
ซื้อหกศูนย์ สิบใบ
เออ
ปีกายนี่ครบอายุเลาวันที่เก้าเดือนพฤษภาออกห้าเก้าข้อยได้สิบใบพู้น
อืม นี่ซื้อแต่อายุผัวก็รวยแล้วเฮา
อื ม เนาะ
บ่ต้องนั่นดอก
เออ
บอกเลขว่าพี่น้อง
ซื้อห้าเก้าซื้อหกศูนย์ไปเนี่ย
สามซื้อซื้อ
ปาดโธ่
ปีหน้าซื้อวันหกสิบเอ็ดอยู่เนี่ย
สามหกศูนย์นี่สิบใบนี่
อือ อ้าวปีนี้ได้เท่าใด
บอกเลขความครับ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ได้เท่าใด
หก
แม่ก็ได้
ผัวได้หกสิบพอดี
ศูนย์
ผม
เออ
วันที่เก้า
ผมบ่ อ๋
นี่เลยสิซื้อ
มันก็เคยออกวันที่สิบหกพฤษภาแล้วเกิด
อ
พอก็ได้เนาะ
เก้าพฤษภาถ้าเบิ่งเลขอุ้งอิงเว้ย
ไปใส่มันต้องวนๆ
อืม
มันต้องวนๆอยู่นี่อยู่นี่แล้วติ
บ่ไปไสมาไสดอกติ
แต่ข้าวแต่กี้ข้อยเห็นลูกสาวมาเปิดหมวกอยู่กันทล่มอยู่ไหน
เจ้
อืม
มากับแม่หน่อยล่ะกับ
อืม
อืม
พ่อเอกเห็นอยู่
อืม
อุ้งยิงนี่บ่แม่
มาเปิดหมวกอยู่กันทล่ม
เอาแม่เที่ยว
เออ
อีหลี
อืม
เออโทรลงไปเดี๋ยวมื้อแลงซื้อเบียร์หา
อืม
ไปกูบ่ไป
ขวดมากินนำกันอยู่นี่
บ่ข้อยบ่กินเบียร์ข้อยสิเอากระเทียม
นี่มึง
กระเทียมน่ะให้อยู่แล้ว
เออก็เจียมน้องหาย
เออ
โอ้ย
อยู่แล้วแม่เอาเนี่ยมา
อืม
เอาเนื้อหมูบ่
อืม
เรื่องวะเนี่ยโอ้ดี
มาคั้นส้มมาติ
อืม
เรื่องต่างหาก
ฮัลโหล
พุ่น
เรื่องว่าแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเดียวยังคุยกันข้าวเดียว
เนื้อหมูกันแม่มันก็อย่างเดียว
อืม
ประมาณสิบนาที
โอ้ยเขาว่า
อยากได้กระเทียม
โอ้
มันสิ
บ่อยากได้เบียร์
ยเด็กอยู่
เสียงเว้าปานสิริ
แม่นอยู่แม่ผมหัว
นะ
พรยังว่า
ตะได้สามนาทีหนึ่ง
เอาเอิ้นจักบาทกันเอาเต้นให้เราฟังจักบาทกันนะกระเทียมเราจำได้เว้ย
บ่ เบิ่งฟัง
เนาะก็บ่ขึ้น
ฟังเด้อมื้อแลง
โอ้ยว่า
ฟังอยู่
สิเอาหอมเอากระเทียมมาฝาก
สิร้องเพลงให้ฟัง
เออโอเค
นี่
แล้วก็สิซื้อเบียร์มานั่งกินนำกันอยู่นี่
นี่ นี่
เนาะแม่เสี่ยวเนาะ
อืม
จ้า
อืม
เป็นน้องก็สร้างเอิ้นแม่เสี่ยวเด้อโทษเด้อ
จ้าจ้า
เออ
นี่คือกันล่ะนี่
โทษเด้อ แม่นนำกันเนาะเนาะ
จับมือกันจับมือกันเฮาเป็นแม่เจียว
เออๆโอเคๆ เออ เออๆ
โอ้ยแม่เสี่ยวจะเป็นดันเด้อเฮ็ดแต่เวียกเลี้ยงแต่งัว
เสียงคือแห้ง เสียงคือคักแม่
เออ
คือนะ
เอาจักหน่อยก็บ่ให้ลูกจักหน่อยก็บ่ได้เนาะ
บ่จักหน่อยก็บ่ให้ญ้อก็บ่ขึ้นลูกมื้อแลงเราจั่งว่ากัน
เออ นะเดี๋ยวมื้อแลงเอามื้อแลงช่วงแยกเช้าเนาะแม่เนาะมาเด้อแม่เด้อ
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำ
โอ้ย ขาเด้อแม่เด้อ
คันบ่มาอีบอกพอเจียวเอิ้นประกาศหา
อาหารเรื่องหนาเรื่องวิธีเด้อเด้อครับเด้อ
เออ อืม
ไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเราสิมาใหม่เราไปเอางัวเอาควายเข้าคอกก่อน
เนี่ยกระโดดกัน
แน่
โอเคๆ
งัวเราหลายกับควายเรา
โอ
อื
้
มๆๆ
เพิ่นว่าขากินเล่นก็ได้พะนะบักหลายหลาย
ติ
หมูเราเต็ม
กล้วย
อ
ตู้มื้อ
อื
ืม
วันเกิดผัวนั่นเพิ่นฆ่า
ม ขากินเล่นซื่อมา
ซื้อหมูตัวละสามพัน
เออ
แม่
ห้า
อืม
ดิเจียวเอาหมูมาเฮ็ดอันสุกี้กินเด้อ
หัวอันเป็นเลย
เอาเจ้าสิเฮ็ด
หัว
งัวใหญ่แล้วบ่ทันได้ฆ่า
อยู่บ่
ขาบ่ขาเพิ่นก็ว่าน่ะเพิ่นว่าสิจูงมาเลยเห็นบ่
ฆ่าแล้วหมูอยู่หั่นเหลือขาหนึ่ง
เออเอาเอามาเฮ็
อืม
เพิ่นว่าจูงนี่
ดอัน
ที่ว่าว่า
แล้วแต่สิเฮ็ดพะนะ
เอามาเฮ็ดเนื้อย่างนี่เด้อแม่เจียวเด้อ
จุงเนื้อจิ้วจิกจุงว่าแม่กันละครับพี่น้อง
มีมีเนื้อย่างอยู่บ่มีกระทะ
มีมี
เออซั่นเรามาเฮ็ดกินอยู่นี่เอาบ่
จูงเป็นโตมาเลย
เอา
เดี๋ยวสิเอามาเด้อ
อืมๆ
ซั่นละเว้ยเราไปก่อนเฮา
จ้า
งัวบ่เนาะ
อืม
ไป
จูงมากินเล็ด
อืมเอ้ยจักหน่อยก็บ่ได้เนาะ
บอกแม่เจียวจูงงัวมากินเล่นในเรื่องงัวหลาย
บ่รักสีดำเชียว
แม่จุงมากๆดิ
ตั้งแต่ปูแล้วก็กินปูสกลเนี่ยแล้วไม่ได้กินได้ปู
เออ
บ่
อ่ะ
เราบ่กินไก่เด้
มันว่า
เฮ้ย
เอ้ย
เราเป็นโรคมะเร็งแต่เราบ่ตายเราเป็นได้สิบสี่ปีแล้ว
ติ โอ๊ยโอ๊ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ฮะ
เราเป็นมะเร็งเต้านมแต่เราบ่ตาย
บ่บ่จ่ายแม่บ่จ่ายแม่
จักปีละจักปีละบ่
สิบสี่ปีแล้ว
เจียว
เศร้าเหรอแต่แม่มัน
หาแต่เป็นมา
อืมบ่จ่าย
เศร้าหรอบ่ เศร้าเห
กาย
กะ
รอ
ตายแล้ว
ไปหาหมอบ่ได้หมอใหญ่แลนกอดให้กำลังใจนะร้อยคนเหลือคนเดียว
อืม
แม่
อื
เศร้าแล้วล่ะแม่ขนาด
ม
ก็เศร้ามันเป็นระยะเริ่มต้นแม่
ครับ
อื
เสี่ยว
ม
ก็เลยว่า
อือๆๆ
เศร้าเศร้ากัน
หมอว่าตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้เราบ่ดีใจเราเลยสั่งตัดเลย
แม่นตัดเลย
อืม
คุณแม่น่าเดี๋ยวจะได้
บ่
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับแล้ว
บ่ ห่างหักคือเก่าล่ะลูก
อืม
น้อยเดียว
บ่แม่นแม่การดอก
โอ้ยผู้สาวอำเภอนางรอง
นางรอง
แม่
อืม
แม่
จะคำเดียว
<chuckles>
ข่อยเรียกบ่ได้นั่นเลยข่อย
กัน
โอ้ยเราเรียกว่าได้ฟัง
บ่เรียกบ่ได้ช็อตเด็ดเลยจ้าจ้าจ้า
โอเคๆ
ฟังแท้ครับพี่น้องเนี่ยผมมาเลยข้างหลังนี่
ตั้งคอมโลดเด้อ
หนึ่ง
โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ตัง
ไว้ถ้ากินเนื้อ